ลิกปุบปาก
ห้าร้อยห้าร้อยสิบล้านครับ
ลุงบอก
ห้าร้อยยี่ครับ
ล้าน ห้าร้อยยี่สิบล้าน เฮ้ยยอมเถอะ
ห้าร้อยสามสิบล้านครับ
ห้าร้อยสี่สิบครับ
สามสิบล้าน สี่สิบล้าน ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ตาย
เอาโอ้ย
ตาย
มาละ
พอกูเนี่ยตาย ไอ้เหี้ย
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยสี่สิบล้านที่ เจ เค ฮะ
ห้าร้อยสี่สิบห้าครับ
ห้าร้อยสี่สิบห้าล้านที่หกศูนย์นะมาทั้งแก๊งตอนนี้เจเคมาสามคนกันไม่เท่าอยู่แล้วจริงเปล่า
คิดว่ามันมีตังค์พอวะป๋าเราไม่พอแล้วนะ ป๋า
เออ
เราจะไม่ได้อีกคันหนึ่งเลยนะป๋า
มันมีพอ
ห้าร้อยสี่สิบห้าล้านที่หกศูนย์นับสาม
มันมีพอ มีมีไม่ต้องลุง
เอาจริงเด็ผมว่ามันมีตังค์ไม่ถึงอะ
ห้าร้อยสี่สิบห้าล้าน
ถึงถึงไม่งั้นไม่กล้ามูหรอก
หกศูนย์นับสี่
ไม่เป็นไร
เพิ่มอีกล้าน
ไม่ สี่สิบหกล้าน เจ เค ไม่ยอมนับสามอะ ห้าร้อยสี่สิบหกล้าน เจ เค นับสี่ และ
เพิ่มอีกล้านหนึ่งครับหกศูนย์
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
ปล่อยไหมป๋าคิดว่ามันมีพอปะ
ป่าลิก
พอลุงมินมีพอมีพอ
ห้าร้อย สี่สิบไอ้ห้าร้อยเท่าไหร่วะไอ้หลัง
ห้าร้อยสี่เจ็ดป่ะครับ
ไอ้ลืมห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน
เอาไงป๋าเราจะไม่มีอีกคันที่ป๋าจะได้นะ
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้านหกศูนย์นับสาม
ไม่รู้ลุงแล้วแต่
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้านหกศูนย์
อีกล้านอีกล้าน
โอ้ ห้าร้อยสี่สิบแปดล้าน เจ เค นับสาม
เพิ่ม เพิ่มอีกล้านหนึ่งครับหกศูนย์
ห้าร้อยสี่สิบเก้าล้าน
เพิ่มอีกล้านครับ
ห้าห้าศูนย์ โอ้โห ห้าศูนย์ เจ เค นับสาม
เพิ่มอีกหนึ่งครับหกศูนย์
ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน
เพิ่มอีกสิบครับ
โอ้ย ห้าร้อยหกสิบล้าน ผมตัดให้เอาเลขกลมๆ ห้าร้อยหกสิบล้าน เจ เค นับสาม
เพิ่มอีกล้านหนึ่งครับหกศูนย์
ห้าร้อย
เพิ่มอีกล้านครับ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองล้านที่ เจ เค นับสาม
ห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดสิบ
เอาเถอะ
เอ็ม ครับหกศูนย์
เจ็ดสิบ เอ็ม ราคาสุดท้ายที่หกศูนย์
หกร้อยครับ
เสียงเล็กเริ่มสั่งหกร้อยล้าน เฮ้ย
กูมีพอวันนี้ <laughs> ได้คันนี้
เฮ้ย
ป๋าช่วยกูสามร้อยล้านอ่ะ
หกร้อยล้าน เจ เค นับสามลิกเริ่มแบบปากสั่น ลิกปากกระปากสั่นเหงื่อตกเหงื่อแตก หกร้อยล้าน เจ เค นับสี่ และขอแสดงความยินดีก็หกร้อยล้านไอ้ทีซีเตรียมเรียกตำรวจด้วยนะครับ
เพิ่มอีกหนึ่งล้านครับหกศูนย์
ผมเดาว่าไม่ค่อยมีตัวนี้ไม่ค่อยมีเงินด้วย
เพิ่ม
หกศูนย์
หก
อีกล้านครับ
เพิ่มอีกหนึ่งล้านนะครับ
ร้อยหนึ่งล้าน หกร้อยสองล้าน เจ เค
เพิ่มอีกหนึ่งครับเพิ่มอีกหนึ่ง
หกร้อยสองล้านหกร้อยสามล้าน
เพิ่มอีกล้านครับ
หกศูนย์ หกร้อยสี่ล้าน
เพิ่มอีกล้าน
หกร้อย
อีกล้านครับ
หกร้อยสามล้านเอ้ยหกร้อยสี่หกร้อยห้าล้าน หกศูนย์นับสาม
เพิ่มอีกล้านครับ
หกร้อยหกล้าน
เพิ่มอีกล้านหนึ่ง
เจ เค นับสามเจ็ดล้าน แปดล้าน เล็กเอาไง
เพิ่มอีกล้านครับ
อีกล้านครับ
เก้าสิบหกร้อยสิบล้าน อ่ะ เล็กว่าไง เล็กนับสาม
เพิ่มอีกหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งครับ
อีกหนึ่งครับอีกหนึ่ง
โอเค อีกสิบสองล้านละ เล็กว่าไง
เพิ่มอีกหนึ่งครับ
อีกหนึ่งครับ
สิบสามล้านสิบสี่ล้าน
ตอนนี้อยู่ที่อะไรนะครับหกร้อยเท่าไหร่นะ
หกร้อยสิบสี่ล้าน ลิกว่าไง
เพิ่มอีกหนึ่งครับเพิ่มอีกหนึ่ง
จะยอมไหม สิบห้าล้าน อ้าวฝั่งนู้นเงียบหกศูนย์นับสาม
หกสี่เก้าครับ
หกร้อยอันเดียวนะหกร้อยสี่สิบเก้าล้านเอ้ย บ้าบอ
เพิ่มไปดิ
เอาไงดี
หมดแล้ว <laughs> เล็กขับเพื่อนว่าเอาไงดี เจ เค นับสาม หกร้อยสี่สิบเก้าล้าน เจ เค นับสี่ และ ขอแสดงความยินดี
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบล้าน
ป๋าตังหมดแล้ว
เอาเลย
ป๋าตังหมดแล้ว ป๋า
มันจริงๆมันยกล่องฟักทองแตงไทย
ป๋า
หกร้อยห้าสิบล้าน
ป๋าเงินหมดแล้ว
หกศูนย์นับสาม
พอจบงานประมูลรถประมูลหายหลายคันครับ
วิ่งสามร้อยไม่พอแล้ว
ห กร้อยห้าสิบล้าน
ห้าร้อยแรงม้าว่ะ
จี อาร์ อะไรไม่เหลือ
หกศูนย์นับสี่
เออต้อง
และ
ตำรวจอะ
ขอแสดงความยินดีกับหกศูนย์
จะเป็นอะไรที่ฮะ
นิสสัน จี ที อาร์
จะเป็นอะไรที่หามากที่ประมูล
นิสโมสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปี edition หกร้อยห้าสิบล้าน
อีคูโซ
กับครั้งนี้
เพิ่มอีกล้านครับ
โอ้
ป๋าตังหมดแล้วนะป๋ามีอีกวะ
มันมาอีกล้านได้ยังไง
ป๋าพิเศษวะป๋า
หกร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน เจ เค นับสาม
ป๋า
เพิ่มอีก
หกร้อยห้าสิบ
เพิ่มอีกล้านหนึ่ง
ป๋า
ห้าสิบสองล้านหกศูนย์ยังไม่จบ
เพิ่มไปก่อนเพิ่มไปก่อน
โอ้โห
มีมีเท่าไหร่
นับสาม
อยู่ประมาณสามสิบลง
เออ
เพิ่มอีกล้านครับ
ร้อย ห้าสิบสี่ นับสาม เจ เค นับสามนะ
เอาคันนี้ป๋าเอาไปขับเลยเฮีย
เจ เค นับสี่
ให้ป๋าขับ
ร้อยหกสิบสวยสวย
เบื่อค่อยเอามา
ป๋าเจ็ดห้าสี่ป๋าโอนไปเลยเฮียเสียหน้าไม่ได้แล้ว
เราได้เหรอ
ยังยังไม่ได้
ยังยังไม่จบ
โอปกรณ์โอปกรณ์ โอปกรณ์
เจ็ดอะไรนะลุง
เจ็ดห้าสี่
หกร้อยหกสิบล้านหกศูนย์
เพิ่มอีกล้านเพิ่มอีกล้าน
กูโคตรเกลียดเลยตอนนี้ผมโคตรเกลียดเลยครับทุกคนคำว่าทีละหนึ่งล้านแหละ มันเหนื่อยนะหกหกหนึ่ง เจ เค นับสาม รถคันนี้มีคันเดียว
ตอนตอนนี้เท่าไหร่แล้วใครนำอ่ะใครนำ
แล้วไม่มาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็น
เงินโคตรเยอะไอไอ
ไม่มีอีกแล้ว
มันมีเงินโคตรเยอะ
มีคันเดียว นะฮะแล้วความแรงยังเสมอต้นเสมอปลายอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงผมรับประกันการันตีด้วย warranty ห้าหมื่นปีเลย นะฮะหกหกหนึ่ง
ตอนนี้
หกหกหนึ่งอะ หกหกหนึ่ง เจ เค นับสี่
หกหกห้าครับ
และ หกหกห้า
หกเจ็ดเก้าครับ
ลิกหก หกเจ็ดเก้า เจ เค
ถ้าเรามีเงินเยอะมัน
นับสาม
อืม
หกเจ็ดเก้า
รถมัน
เจ เค นับสี่
หาใหม่ได้
และ
ใช่ใช่
ขอแสดงความดีกับ เจ เค มูลค่าหกร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน
มาเที่ยวเดียวเนาะป่า
ใช่ใช่รถ
นับ
ตลอดจนจนจบอ่ะ
เงินหมดแล้วป๋า
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ไปนี่
หกร้อยเจ็ด
เงินอะไรกันน่ะ
ไอ้เหี้ยเรามีอยู่หกหกเจ็ดเก้า
เอ้ย
ไปเท่าไหร่แล้วลุง
หกร้อยแปดสิบล้าน
ป๋ามีเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่เกี่ยวครับว่ารถจะวิ่งเท่าไหร่แต่มันคือ
ลงไปเจ็ดร้อยยี่สิบเลย
ใช่ฮะ
เจ็ดร้อยยี่สิบหรอ
คันเดียว
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงแทงไป
ร้อย
เพิ่มอีกล้าน
สิบล้าน
เพิ่มอีกล้าน
โอ้โห
กลัววิ่ง
เก่งด้วยวิธี
กลัววิ่งห้าร้อยพอว่ะ
เอามา
แปดสิบเอ็ดล้าน เจ เค ไม่ยอม
เอาก่อนเอาก่อน
เออ
มันก็จะหมด
เฮ้ยตีส่งเงินมาด้วยนะตีส่งเงินมาด้วยนะตีส่งเงินมาด้วยนะไอ้สัตว์
เลขอะไรครับเลข
เจ็ดห้าสี่
มันมันวันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้เอา อ่ะ อันนี้ส่งเงินแก๊งเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะนี่เงินตีเองนะครับ
คุยส่งมาแค่นี้ไอ้เหี้ย
แสนเดียวว่า
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเซิร์
หกเท่าไหร่นะสุดเท่าไหร่นะสุดล่าสุดเท่าไหร่นะ
ร้
อยแปดสิบเอ็ดป่ะ
แปดเอ็ดแปดเอ็ด
หก
หกร้อย
หกแปดสองหกศูนย์นับสาม
เพิ่มอีกล้าน
หกแปดหกแปดสาม เจ เค นับสาม
ป๋าเงินป๋า
หกแปดสาม เจ เค นับสี่
เดี๋ยวค่อยโอนเงินดีกว่าผมว่า
และ
มันรู้มันรู้
เฮ้ยและแล้วนะและ เจ เค ครั้งแรกนะ และขอแสดงความยินดีกับ เจ เค นิสสัน จี ที
อุ้ย
โอ้
ป๋า ป๋า
ในเว็บตอนนี้เด้งมาเจ็ดร้อยล้านแล้วนะ ในเว็บเด้งมาเจ็ดร้อยล้าน
ป๋ามียี่สิบเป้า
แต่ไม่รู้ใคร
ว่าแม่งวิ่งหก
หกร้อยเก้าสิบล้าน
ไม่ป๋าบอกว่าราคาคือเจ็ดร้อยยี่สิบ
เดี๋ยว
หกร้อยเก้าสิบล้าน
ราคาสุดท้ายคือเจ็ดร้อยยี่สิบ
นับสี่
ป๋าป๋า
ที่เขาไหวอ่ะ
ว่าไงลุงว่าไง
มีเท่าไหร่
และ
เพิ่มอีกล้าน
ขอแสดงความยินดีกับ
เออ
ฮะ
กี่ล้านแล้วกี่ล้านแล้วลุง
ฮะ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่ละ
หกร้อยเก้าสิบล้าน
หกร้อยเก้าสิบล้านเพิ่มอีกล้านอ่ะ
เก้าสิบเอ็ดล้าน
ตอนนี้ผมมีอยู่
หกร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านก็คือไม่ต้องมีเล่น story แล้วแหละ
หกแปดหนึ่ง
ก็คือได้คันเลยก็แดกแกบจบ
ป่ามีเท่าไหร่
แป๊บนึงเดี๋ยวผมบอก
หกหกร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน เจ เค นับสี่และขอแสดงความยินดีกับ เจ เค มูลค่าหกร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน
เจ็ดร้อย
นับครั้งนี้
ป๋าว่าเจ็ดร้อยแล้ว
ล้าน
ตัดด้วยว่ะดูทรง
ผมบอกแล้วมันมีเป็น
แล้วเจ็ดร้อยล้าน
ป่ามีเท่าไหร่อ่ะตอนนี้มีเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยก็เงินเจ็ดร้อยล้านซื้อประเทศเลยเนี่ย
ยี่สิบ
บอกซื้อประเทศ
ตรงที่สุดในประเทศแล้วล่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบล้าน
ป่ามีเท่าไหร่นะ
ลุงเลขอะไรลุงเลขอะไร
เดี๋ยว
เลขเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าสี่
ไอ้สัตว์รุ่นใหญ่จะเดิน
แป๊บตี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 เพิ่มอีกล้านเพิ่มอีกล้านเพิ่มอีกล้านเอาเพิ่มอีกล้าน
โอเคเจ็ดร้อยหนึ่งล้านเจ็ดร้อยหนึ่งล้าน เจ เค นับสามเฮ้ยลิงบอกยอมเจ็ดร้อยหนึ่งล้านไม่แพงเพิ่มหมื่นหนึ่งถือว่านำลิง ลองเพิ่มดูไหม
เพิ่ม
ร้อยหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น
เพิ่มอีกหมื่นเพิ่มอีกหมื่น
เออนับสามเจ็ดร้อยหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นนับสี่
เพิ่มอีกแสนหนึ่งครับเพิ่มอีกแสนหนึ่ง
อ๋อแสนหนึ่งนะ
ไอ้เซิร์ฟมีตังค์ปะ
เจ็ดร้อย
ไม่มี
หนึ่งล้านหนึ่งแสนนับสามไม่เอาไม่เอาให้หนึ่งแสนดีกว่า
เท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่ละ
ร้อยเจ็ดร้อยหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับลุง
เอาให้มันเป็นไอ้เพิ่มมาให้มันเท่าล้านอะให้มันเป็นล้านอะ
โอเคเจ็ดร้อยสองล้านนับสามเจ็ดร้อยสองล้านนับสี่ลิกนึกถึงภาพนะเว้ยอิดจะเอาที จี ดี อาร์ ลิกจะเอา จี ดี อาร์ โตขึ้นพ่อซื้อเบนซ์ให้แก
ไม่ใช่ว่าประมูลตั้งนานบอกว่า
ไม่เอา ลิกจะขับ จี ดี อาร์ และขอเซลคอนดีกับ เจ เค มูลค่าเจ็ดร้อยสองล้านนับครั้งนี้
เพิ่มอีกล้านหนึ่ง
โอ้โหเจ็ดร้อยสามล้านฮะไม่ยอม
เพิ่มอีกหมื่น
ขายบ้านลงทุนครับขายบ้านลงทุน
เจ็ดร้อย
เอาเรื่องอ่ะ
สามล้านหนึ่งหมื่น เจ เค นับสาม
เออ
เจ็ดร้อยสามล้านหนึ่งหมื่น เจ เค นับสี่
ใช่ผม
และขอเซลคอนดี
ส่วนเพิ่มหมื่นหนึ่ง
ขายรถประมูล
เพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง
สามล้านสองหมื่นสามล้านสามหมื่น เจ
ป่าไอ้เซิร์ฟมีสักล้านปะ
นับสามสามล้านสามหมื่น เจ เค
ดู
นับสี่
เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งครับ
ชิโร่มีสักล้านเป้า
ห้าหมื่น
มีสักล้านเป้ามึงบอกไอ้เหี้ยส่งมาเลยใครก็ได้
หกศูนย์นับสาม
เออ
แป๊บนึงครับ
สามล้านสี่หมื่นหกศูนย์นับสี่
เพิ่ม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 อีกหมื่น
สามล้านห้าหมื่น เจ เค นับสาม สามล้านห้าหมื่น เจ เค นับสี่
เจ็ดร้อยสี่ เอ็ม ครับ
เพิ่มอีกหมื่น
ร้อยสี่ล้านเจ็ดร้อยสี่ล้านหนึ่งหมื่น
เจ็ดร้อยสี่พี่พี่มีอีกปะ
เพิ่มอีกหมื่นครับ
ลุงไปเจ็ดร้อยยี่สิบเลยสวยๆไป
เจ็ดร้อย สี่ล้าน
เจ็ดร้อยยี่สิบ
ฮะ อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
เจ๊ง เสียเวลา
ร้อยยี่สิบล้าน เจ เค นับสาม เจ็ดร้อยยี่สิบล้าน เจ เค นับสี่ story นี้ฮอกซุนเป็นฝ่ายชนะครับผมเพราะ เจ เค ไม่มีตังค์จะแดก นับสี่และขอดดีกับ เจ เค มูลค่าเจ็ดร้อยยี่สิบล้านนิสสัน จี ที อาร์ ยี่สิบห้าปี edition นิดโม่ทั้งคันนับครั้งนี้
เขาจะปล่อยอยู่แล้วก็ขายอีก
ครั้งนี้ และครั้งนี้ ที่ ห้า
เย้
ลุงขา
เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าสี่ว่ะ
เท่าไหร่